ก็ ก็มาต่อกันที่ ก็สวัสดีครับ มาต่อกันที่ อี พี ที่ ห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำฟาร์ม skeleton นะครับ นี่ เราขุดกล่องสุ่มมา ได้ไข่ skeleton กับกรงมา ตรงนี้นะมั้งจุดศูนย์กลาง แล้วก็ขุดขึ้นไปเท่าที่สูงที่สุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่
เฮ้ย ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่แน่เลย
เท่านี้สูงพอหรือยัง
มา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 ใส่แม่งเลยใส่แม่งเลยใส่แม่งเลยขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ดีไม่ดีไม่ดีใส่แม่งเลยใส่แม่งเลย
เอาอีกก็แล้วกัน เอาประมาณนี้นะ
ใส่แม่งเลยใส่แม่งเลย ใส่แม่งเลย เอาขึ้นมา ที่หลังไหนเนี่ย น่าจะหลัง ถ้าหลังอยู่ไหน ถ้ามันได้เป็นหล่นเขา
เราจะให้กรงมันอยู่ตรงกลางนี้ นี่มันกลางไหม ไม่ไม่กลาง
มาดิสัตว์ถือไปซื้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควาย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 โง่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 ควาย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 มาตัวที่นะ
เราทำงาน ด้วยความเสี่ยง
เฮ้ยมันตายหมดแล้วเหรอ อืม ไม่ทันได้ดัน ไม่มีอัพ มีอัพอันนี้ มีแอร์ดรอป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  ที่แอร์ดรอปไม่มีคนมีคนมีคนสองพันสองพัน โดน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 สามเมตร นี่ดาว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 
ไม่รู้นะครับว่าฟาร์มเราจะสำเร็จไหม แล้วก็จะทำหลังคานี่นะ
เจ็บเลย
น่าจะปล่อย ลงแบบมั่วๆเลย
มีรถให้ระเบิดด้วยมีรถให้ระเบิด ไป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 
ตอนนี้ก็ให้มันมืดละ ข้างบนนี้อะไรจะเกิดก็เกิดนะ
ด้านหนึ่งด้านหนึ่งด้านหนึ่ง สามารถเลยให้เล่นให้เล่น มีตัวมีตัวมีตัวมาก่อนมาที่ ที่เสียงนะตัวเสียงนะ
กำลังหาคิดหาทางลงอยู่
อันนี้ก่อน อีกตัวมันมีอีกตัว แล้วก็เอารถมาไหนที่ไปได้ นี่มันมีอีกตัวจริงๆ หรือเปล่า เราบอกดี ตอนเอารถไประดับตรงนี้มันมีดาวทุกคน อ๋อไม่ใช่รถหรอ รถบัวไป ไม่แน่ใจตัวหรือเปล่า เขาบอกเรา ไม่ไม่ไม่มีการขายรถฟรีมันมีผมมันมีผม ใส่แม่งเลยใส่แม่งเลย
ชึบชึบ
อุ้ยผมโดน
สายนี้อย่าให้พลาดเด็ดขาด
โดนระเบิด
ต้องใช้อย่างระมัดระวัง
เหยียบแม่งเลยจอด จอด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  ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง ด้านเลยได้ปะก็ ได้เลย ไม่มีเลย ตายตายตายมีตัวแจมมีที่แจมมีที่แจม
ชึบ
มีที่แจม มีหมดคน เก็บไปได้เกิดเลย
นี่นะครับ <laughs> สำเร็จนะครับ นี่
เก็บไปได้เกิด
สเกลลิตันหล่นลงไปเต็มแล้ว เอ๊ะแต่ไม่รู้ว่าคนไม่เอ
มันมาที่แน่นอนที่แน่นอน
เอฟเคมันจะ หล่นให้หรือเปล่า อ้าวไหนอยู่ดีๆเลือกหล่นเฉย
เหยียบให้ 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 ตายไปตายไป ไม่มีปืนในตัวเอง
เอ้ยหมวกซอมบี้ก็เปิดนะ
จะได้สุดเลย ไม่สนใจ แล้วก็คูณหกอยู่นี่ ไอ้คูณหกอะไรคูณแปด
นี่นะครับ
มีที่แจม
สเกลลิตันเราก็จะเบียดกันแล้วก็ตกลงมา โอ้ ข้างล่างซอมบี้เต็มเลย อันนี้ก็สำเร็จนะครับ เราไม่ได้ต้องการอะไรมาก
มีที่แต่ว่าแต่
นี่ ว้าว ผลงาน กระดูกกระดูก นี่ก็มายืน เอ เอฟ เค ให้มันตกลงมา ข้างบนนั้นก็เหมือนมีอะไรเกิดอยู่
ไม่ใส่เยอะ
ไม่รู้ว่าสำเร็จไหมนะครับ แต่ก็ ปล่อยไว้นั่นแหละ ตัวนี้อย่างตึงนะ ตบไปหนึ่งที สเกลตกลงมาอีกว่ะ เจอลูกธนู ทำได้แต่ลอยไปลอยมา
เราสร้างให้มันบอกเลย ไม่ต่อยหรอ
มากลับเลยนะ บ๊ายบาย
เราก็คือที่ไหนก็มาดิ ลงไป
ฉันก็จะไปหลับไปนอน
อืม เรียนที่สุดนะ
จะให้ทำอะไรจริงๆ อีก็คอมเมนต์มา
แต่ก็สอนเหลือ
ยังมาไปไหน เอ้ย
อะไร มันเป็นอะไร
มาเอาเกาะทองมาซะเหอะ
มันตั้งแต่ตั้งแต่ ไม่เคยมีแล้ว แต่ที่จะขอแล้วเกิด
กูไม่กลัวอะไรกู กูไม่กลัวอะไรกูกลัวแต่คิปเปอร์นี่แหละ
เราจะอยู่บ้านไหม
คิดเอาอะไรมาแรงจัด ว้าวไอตัวโกเลมนี่มันขยันจริงว่ะ อะไรวะ
ต้องตรงนี้หลังหินหลังหินหลังหิน
อ๋อไอตัวนี้มันขุดให้ได้เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย
โดนล้าเหรอ
อะไรวะ
หลบจิ๊บ หลังเข้า
เฮ้ย เฮ้ยกระดูกช้างกระดูกช้าง
หลังเขียวตายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
กูมานี่ทีไร
เอง
มีแต่เรื่อง
เองแล้ว เองแล้ว ตัวสุดท้ายแล้ว อยู่แถวตอนนี้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
โอ้กว่าจะตายเหนื่อยจัด
อยู่ในผมเห็นผมเห็นหมงระเบิดหมงระเบิด
กางเกงหายไปแล้ว ยังอยู่ ดาบเหล็กหาย เชี่ย
เอาขยะที่ไปเด
อย่าได้เจอกันอีกเลยสกิลลิตัน
โอ้โหบวกโคตรเยอะบวกโอ้โห เยอะคือ บวกร้อยสามสิบเอ็ดเลย อยากได้อีเวนต์มากกว่าไม่ดีกว่าคือแบบ
เฮ้ย เฮ้ย ว้าย
เอาลิมิต
ไม่ทันนะ เปลี่ยนหมวกเป็นหมวก ไม่มีชีวิตก็ไม่ทันครับเอาชีวิตรอดมันได้ อะไรที่เสียไปก็ช่างมัน
อีเวนต์ของ
เอาละ ดูแบบเละแล้ว
ถ้ามัน
เมื่อกี้เสียอะไรบ้างส่วนใหญ่จะเป็นทองกับรางรถไฟ
มันขึ้นเวนอมใช่ไหม คือ อะไร
ก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อมันอีเวนต์มันคืออีเวนต์
เรามาดูฟาร์ม skeleton ของเรา กันต่อ
อะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรเกิด ก็ทิ้งไว้นี่แหละนะครับ
เวนอม รูปเวนอม
แล้วค่อยแก้ เมื่อกี้ก็ตายจากคลิปก็เสียหินเสียอะไรไปเยอะ
แต่ ไอ้อีแลงเก้ลนี่คือ หมาตาย
นี่คือเป็น
ก็เดี๋ยวนะ
อะไรที่เสี่ยงมากๆนะ
บัตรโนสเปกตี้ บัตรฟักมันมีมา
ในการมาขุดอะไรแบบนี้
เราจะมา เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมด้วย ต้องเป็นทีม ถ้าเป็นหรือไม่
เจอ creeper อีกแล้วเนาะ
ดูท่าเต้นดิ
อ้าวเหล็กเหลืออยู่หรอวะ หมดละคราวนี้
เป็นท่านี้เหรอที่คนจีน คนจีนจัด
เมื่อกี้เตรียมการไม่ทันเสียหินไปเยอะเลย
อะไรวะ อะไรวะ
ทองกลับมาละ
นี่แหละ ไอ้จิตจา ต้องส่งไปให้
ชึบชึบชึบ มันเป็นลักษณะเหมือนกล่องสุ่ม เห็นไหม
เยอะ ที่ตี เป็นรอย
แตก
ไอ้เดวิดอะ มาดีกัน
ได้เด็กเหรอ
ไม่สุดตีน
พอแล้วนะ เก็บของมาก่อน
ไอ้เดวิดเข้าบนมันเต้นใส่เขาอย่างนี้
เดี๋ยวแตกทีเดียวตายหมดเลย เอ็น พี ซี มันมาเกิดบ้างเนาะ น่าจะเอาของมาเอา เอาละหากชอบก็ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปไปปั๊มหินเพิ่มอีก เมื่อกี้หินแตก ไปเยอะ กับอะไร กับอันนี้อ่ะ
ก็ชอบ ใส่ที่เท่าไหร่
เราก็ เดี๋ยวมา อี พี หน้าจะพาทำฟาร์มลอยฟ้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฟาร์มปลูกผักนะ ได้แครอทเหลือไหม เหลือนะครับ โอเคครับ